สวัสดีครับ อยู่กับโบ๊ทโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นแต่งครบจบในที่เดียวนะครับ วันนี้โบ๊ทจะมาเสนอนะครับโปรโมชั่นกับ 10 ตู้ตัว SDA นะครับใช้เงินออกรถนะครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า 49,000 บาทนี้ได้อะไรบ้างไปเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ ครับกับโปรโมชั่น 49,000 บาท ตัวนี้เป็นล้อไทยยางไทยนะครับ ยางใส่เป็นดีสโตนนะครับรุ่น Storm ให้ นะครับยางหน้า 245 ยางหลัง 275 คันนี้โหลดพร้อมแก้วเพลายันนะครับ ใช้เงินออกรถ 49,000 บาทนะครับ จัดทรงหน้า 2 หลัง 4 นะครับป่ะเดี๋ยวไปดูท้ายกัน นะครับ ด้านท้ายนะครับ มาพร้อมกับไฟธรรมดานะครับ พร้อมคำท้ายหลบป้าย คันนี้ใส่เป็นท่อ หน้าเพลานะครับผมนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกได้ระหว่างท่อหน้าเพลาหรือออกไปได้นะครับป่ะเดี๋ยวไปดูในรถกันต่อครับ นะครับแล้วก็พร้อมวัด boost 1ตัวนะครับ รถคันนี้ให้มาหน้าจอขนาด 7 นิ้วนะครับผมนะครับตัว SDA นะครับโอเคนะครับกับโปรโมชั่น 49,000 บาท พร้อมได้ชุดเซ็ตแบบนี้เลยนะครับ ใช้เงินออกรถ 49,000 ยอดผ่อนอยู่ประมาณ 10,000นะครับกับราคารถเต็มอยู่ที่ 716,000 บาทนะครับพี่ๆคนไหนนะครับสนใจนะครับติดต่อมาที่เบอร์ 0943214664 นะครับแล้วพบกันกับโบ๊ทอีซูซุนครปฐมโปรโมชั่นแต่งครบจบในที่เดียวครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ